ต้องเลยว่า โอ้ยแย่ลำที่แลนไป สวัสดีครับมื้อนี้แม่ฉลองกับนางฟ้ากับมาเลาะเบิ้งหมองตากเขา มาเลาะเบิ้งเขาฝนฮำพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวกองเอาเนาะแย่เงี้ย เอาผ้าเต็นคุ้มท่านสิตัวบ้านนี่ตอนนี้ยังซึมเขาอยู่ เอา ธรรมชาติสร้างมายังไงเขาหามอะไรได้ธรรมชาติอ่ะ
คนอันนี้นั่นไว้
<laughs> เฮ็ดคู่ไว้กันน้ำเด่นมันเป็นหลุมๆ ให้น้ำไหลลงพุ่น
แม่หาตกอีก
<laughs> ข้ามตกอีกบ่แน่ดอกคึมอยู่พุ่นอ่ะ ฝนตกสองมือแล้วแต่เมื่อวานนี่มา ใครอยู่เอานี่คุ้มท่านเอาเต้นเอาพายางพา ไอ้พลาสติกมาคุ้มท่าน ของโอ้ยไอ้แง่ไว้นี่นะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบาปเศร้าให้เศร้าหน้านะให้ เฮ็ดจังใดค่อย ตกมาหลงฤดูคักแน่ฝนก็ได้ เอาธรรมชาติสร้างมา ตีนบ่ได้แม่ฉลองเรากำลัง มาสำรวจ <laughs> เข่าเรา <laughs> ฝนตกข้ามมือสองมือแล้วพี่น้องนี่มันขึ้นก็มัดขึ้น
ฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ย โฮงเบิดพุ่นน่ะ
เฮ็ดส่งใด
ใต้กระเปียกเบิดมื้อแรกก็สิตกเบิดขึ้นมาสั่นพยากรณ์อากาศว่า
ตรวจสอบเบิ่งมันแห้งมัน กระซึมเขาแน่เล็กน้อยบ่เป็นหยังดอก มื้อเอื้อนแดดออกมาค่อยไปหาหมองตาก ชั่วสิได้กิน พี่น้องก็เฮ็ดยากหลายปีนี่เฮ็ดหน้า
แห้งจนว่าสิเอาขึ้นเล่าได้พี่น้องนี่ จนว่าสิขึ้นเล่าแล้วโอ้ย
ว่าสิเอาขึ้นเล่าแล้วหมู่บ้านนี่ก็ได้มันมากก่อนฝนสวดสวดมา เอาว่าท่านสันตัวพี่น้องเลย
ซุ่มทั้งใต้ละตา
ซุ่มแน่เล็กน้อยเพราะเป็นหยังเดี๋ยวเขาก็เอาไปตากอีกไปตากไหม ดึงลงไปดีเด้อคานมาอีกมื้อแรง เพราะท่านมั่นใจเท่าใดเด้ ส่งคึมๆมาอีกอยู่นี่ เพิ่งฟ้ารถพี่น้องเอ้ยพุ่น ก้อนเมฆ เบิ่งก้อนเมฆรถพุ่นจักสิมาย่ามใด
เบิ่งกองนี่
เบิ่งกองลงไต่ดู โอ้ตกคักตกแน่เด้อพี่น้อง ป่านย่ามดำหน้ารถฝนหลงฤดู น้ำไหลทางหลวดๆเนาะ
ตัวทั้งกะเฮะกะแหงทั้ง
แหงทั้งไตมันมีซุ่มแน่เล็กน้อยล่ะเบิ่งดึงทั้งไตขึ้นมาดู
เปียกคุณ เอาปวกขึ้นแล้วล่ะปวกขึ้นได้
มันตั้งเป็น มันได้กินเขานั่นละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อาเจียวก็สิได้นั่น
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติเฮาแต่งเอาบ่ได้เด้
แม่งเอาบ่ได้ เฮาก็ไปตาม นี่มันนี่ละ
ช่วยบ่ซ้ำนี่
ได้เอาละ เปียกก็บ่เปียกหมดดอกซุ่มๆเข้าไปแน่เล็กน้อย พูนซุ่มของน้อยๆแง่แม่นหมดเด้อพี่น้องพุ่น <laughs> ผ้าเขียวคุ้มอยู่ก็มีแล้วก็เอาผ้านั่นไว้ทั้งใต้ ผ้าป้ายโฆษณา คุ้มบัดนี้มันกล่องน้อย เก็บแล้วปุ๊บกับฝนก็สวดสวดมาพอดี เก็บบ่ได้ เอามื้ออื่นค่อยว่ากันไหมพี่น้องมื้ออื่นค่อยสิ แต่แดดออกมาค่อยสิเอาไปหาหม่องตากบัดนี้ มื้อสวยนี่ว่าสิไปตากว่าซั่นก็ตกอยู่หมดสวย อ้าว ว่า เอาที่สบายใจรถฝนเอ้ยสนอก เหมือนแต่สิว่า
ฝนปลายเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกา 2565พี่น้องฝนหลงฤดูปีนี้ พี่น้องได้คนสะล่องไว้ รัดกองเขาไว้ หาน้ำไหลนี่กระยายมันไหลใส่เขาคักไหลนั่นนี่ เป็นผู้ตันไว้โอ้ย
เทิงเฮียเทิงห้วยเบิ่งรถพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดฟ้าวเด้วัดนี่ ย่านบ่ทันฝน ร้อนมืดคือมากก็ย้อนลงรถ เฮียไส้เฮียไส้พี่น้องเขาก็ได้ ทางหัวมันเถอะ บ่เฮียมันเบียร์มันเมามันว่าเอา
สุดๆเนาะปีเนาะเฮ็ดหน้าเนาะ
ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ไม่เบิ่ง ความ ลำบากตากต่ำของเศร้าให้เศร้าหน้าสินี่ละ เอา คำแล้วเมียบ้านก่อน เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ